Ho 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 ho!
8 พญานาคราชประจำวันเกิดพร้อมบทบูชาเสริมดวง รู้หรือไม่ว่าคนที่เกิดวันไหนควรบูชาองค์พญานาคองค์ไหนนั้นเป็นเพราะอะไร และบทสวดบูชาพญานาคบทไหนจะส่งเสริมดวงโชคลาภการเงินบารมีแก่ผู้บูชาได้อย่างสูงสุด วันนี้นะครับผมจะมาเผยถึงพญานาคตามวันเกิด บทบูชาพญานาคตามวันเกิด และพิกัดไหว้ขอพรไว้ให้ได้ไปขอพรกันพญานาคประจำตัวคนเกิดวันอาทิตย์พญาอนันตนาคราช พิกัดวัดบ้านไร่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา นิสัยของคนที่เกิดวันอาทิตย์ มักเป็นคนที่มีมาดท่าทางเงียบขรึม น่ากลัวในบางครั้ง เพราะคนรอบข้างไม่สามารถเข้าใจอย่างถ่องแท้ได้ นิสัยโดนส่วนตัว แต่พอรู้จักเขาจริงๆ กลับเป็นคนที่พูดมากจนน่าตกใจ เป็นคนที่ฉลาดแต่ขาดความรอบคอบ ขี้ลืม ขี้สงสัย บางครั้งจึงมักเลินเล่อและผิดพลาดอยู่เรื่อยๆ พญานาคประจำคนเกิดวันจันทร์ พญาผู้ชงนาคราช พิกัด ณ แก่งกระเบา ตำบลปงขาม อำเภอว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหารนิสัยคนเกิดวันจันทร์มักจะเป็นคนที่มีอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงง่าย ดูอ่อนโยน เป็นคนขี้สงสัย ชอบช่วยเหลือคนอื่น ใส่ใจความรู้สึกคนรอบข้างตัวได้เป็นอย่างดี แต่ในบางครั้งก็เป็นคนที่เป็นเจ้าอารมณ์และโกรธง่าย แต่ว่าหายเร็ว เวลาโกรธก็จะมักคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้ บ่อน้ำตาตื้นง่าย ขี้งอนดูแล้วเหมือนเป็นคนนิ่งๆ แต่จะเป็นคนที่คิดมาก ขี้กังวล มีความละเอียดอ่อน มีเสน่ห์ จิตใจไม่มั่นคง โลเลบ่อย มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ทำให้สามารถปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ง่าย พญานาคประจำคนที่เกิดวันอังคาร พญาสุวรรณนาคราช พิกัดวัดศรีพันต้น ตำบลในเวียง อำเภอเมือง จังหวัดน่าน นิสัยคนเกิดวันอังคารมักเป็นคนที่รักอิสระไม่ชอบอยู่ใต้คำสั่งใคร อะไรที่หังแล้วไม่หูก็จะไม่ทำตามเด็ดขาด มักชอบทำอะไรด้วยตัวเองเป็นที่สุด จะพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก ไม่ค่อยขอความช่วยเหลือจากใคร และมักเป็นคนที่มีทิฐิมาก รักเพื่อนฝูง และครอบครัวของตน ถึงในบางครั้งเดือดร้อนเพราะเรื่องเพื่อนของตัวเองอยู่บ่อยครั้ง เป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมา บางครั้งก็ขวานผ่าซากเลย แต่ลึกๆแล้วเป็นคนที่จิตใจดี จริงจัง ข้อเสียก็เป็นของคนหัวรั้นมีความคิดเป็นของตัวเองสูง โกรธง่ายหายไว บางครั้งต้องระวังคำพูดคำจา พญานาคประจำตัวคนที่เกิดวันพุธกลางวัน พญาศรีสุโธนาคราช นิสัยของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน มักเป็นคนที่มีไหวพริบ เรียนรู้เร็ว และเป็นคนที่ชอบการพบปะผู้คน ช่วยเหลือโอบอ้อมอารี มีน้ำใจมากคนหนึ่ง ช่างคุย ช่างพูด เก่งด้านการสื่อสารและวรรณกรรมทุกรูปแบบ เป็นคนชอบสังเกตและมีการคิดวิเคราะห์ละเอียดต่อสิ่งที่ตัวเองทำ ชอบวางแผนชีวิตต่างๆ หากมีเรื่องที่พลาดบ้างก็หนีไม่พ้นตรงที่เป็นคนไว้ใจคนง่าย และเชื่อคนอื่นง่าย ให้อภัยคนง่ายเกินไป พญานาคประจำคนที่เกิดวันพุธกลางคืนพญาศรีมุกดามหามุนี นีนปามนาคราช พิกัดวัดพระพุทธบาทภูมิโรม ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร นิสัยคนเกิดวันพุธกลางคืน มักเป็นคนที่ชอบความเสี่ยง หรือว่าการลงทุนต่างๆ กล้าได้กล้าเสีย เป็นคนที่มีความรู้รอบตัว เป็นคนที่ฉลาดอดทนต่อกับอุปสรรคได้ดี มีจิตใจโอบอ้อมอารี ชอบอาสาช่วยเหลือผู้อื่น แต่ก็ขี้น้อยใจ เป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะ ชอบการท่องเที่ยวสังสรรค์ จุดเด่นจะเป็นเอกลักษณ์ของคนวันพุธกลางคืนนั่นก็คือการเป็นคนที่วางแผนในทุกเรื่องโดดเด่นมาก ดังนั้นน้อยครั้งที่ชาวพุธกลางคืนจะเสียรู้คนอื่นเข้า พญานาคประจำตัวคนเกิดวันพฤหัสบดี พญาศรีสัตนคราช พิกัดรานศรีสัตนคราช ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม นิสัยคนเกิดวันพฤหัสบดีมักเป็นผู้นำชอบสั่งสอนคนอื่น มากกว่าที่จะให้มาใครสั่งสอนตนเอง บางครั้งก็หัวโบราณ แต่เป็นคนที่เจรจามักมีเหตุและมีผลอย่างลึกซึ้งมากเป็นพิเศษ มีเหตุผลน่าเชื่อถือ จึงมักจะเป็นคนที่นับถือของผู้คนร่วมงานหรือว่าคนรอบข้างอยู่เสมอ ช่างพูดและจิตใจดี ดิ้นรนต่อสู้ด้วยลำแข้งของตนเอง มากกว่าคิดจะพึ่งพาอาศัยผู้อื่น อารมณ์ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย จึงทำการใดรวดเร็วหรือว่าชักช้าขึ้นอยู่กับอารมณ์ว่ามีความอินหรือว่าเรื่องนั้นไม่แพ้ในขณะนั้น และไม่ค่อยชอบการสั่งสอนจู้จี้จุกจิกจากผู้อื่น ชอบเรียนรู้ด้วยตัวเอง บางครั้งอาจจะมองว่าเป็นคนที่มีอีโก้สูงก็ได้ พญานาคประจำตัวคนเกิดวันศุกร์พญาธนมูลนาคราช พิกัดวัดป่าปากโดม ตำบลโพไซ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี นิสัยคนเกิดวันศุกร์เป็นคนที่แสนดีแต่ขี้น้อยใจ อารมณ์อ่อนไหวง่าย โกรธง่าย หายเร็ว แต่เป็นคนที่พูดจามีเสน่ห์ เป็นที่หลงไหลของผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก มีความเฉลียวฉลาดทันคน แก้ไขสถานการณ์ล่วงหน้าได้เป็นอย่างดี เลยทีเดียวนะครับ รักใครชอบใครก็จะนึกถึงทุกลมหายใจ เวลาโกรธหรือว่าไม่ได้ดั่งใจต้องฉุนเฉียว และแสดงอารมณ์ออกมาอย่างเก็บซ่อนเร้นไว้ไม่ได้ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น แต่มักไม่ได้รับความดีหรือว่าปิดทองหลังพระเสมอ มักเป็นคนที่ช่างเลือก ช่างติ เป็นนักปฏิบัติ ช่างคิด ช่างเพ้อฝัน สุขุม เยือกเย็น ชอบให้คนอื่นพูดชมตัวเอง พญานาคประจำตัวคนเกิดวันเสาร์ พญามุจุลินนาคราช พิกัดวัดพระธาตุบางพวน ตำบลพระธาตุบางพวน อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย นิสัยคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์มักมีดวงชะตาแข็ง มักมีลักษณะความเป็นผู้นำสูง หนักแน่น รักเกียรติ ถือในศักดิ์และสีของตนเอง ไม่เคยคิดเปลี่ยนแปลงใคร เป็นคนตรงไปตรงมา มีความขยันอดทน ทำงานเก่ง และเป็นคนเสียสละ จิตใจเด็ดเดี่ยว ยากที่จะแปรผัน โกรธยาก แต่ถ้าใครโกรธแล้วก็จะโกรธนานมากนะครับ เป็นคนที่ค่อนข้างไว้ใจใครง่ายๆ มักจะมีนิสัยชอบวางแผน คิดอย่างรอบคอบ ชีวิตในวัยกลางคนมักจะพึ่งพาตัวเองเป็นหลักมักเป็นคนที่ไม่ใช่ช่างพูด การจะทำอะไรก็ตามคิดก่อนตัดสินใจทุกครั้ง คนวันนี้ถือว่าเป็นคนที่มีเหตุและผลเป็นหลักสำคัญ เอาละครับ คำถามวันนี้นะครับ ผมถามว่า พญาศรีสัตนคราชนะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดอะไรเอาละครับสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันครับผม